เออสวัสดีครับก็ชอบคลิปนี้ก็ฝากก็ชอบอะไรก็ฝากก็แชร์กันตาม เอ้า มา เดี๋ยวเจอรีวิว ผมได้ไปที่ ห้องไอ เออสี่ สี่สี่ เออสี่สี่จะเป็นแบบนี้ นะครับคุณผู้ชม เออทีสี่ เออทีสี่ไม่หายาก ปัจจุบันนี้ก็ยุติประการเรียบร้อยแล้วปัจจุบันนี้ไทยสมัยบัสได้ซื้อสัมปทานรถเมล์สายปอทีสี่เป็นที่เรียบร้อย จะพร้อมมาติดรถเมื่อไหร่ก็ ก็ลองได้อีกทีหนึ่งว่าไทยสมัยบัสจะพร้อม จะเดินรถเมื่อไหร่ เพราะปัจจุบันนี้ไทยสมัยบัสได้ซื้อกิจการสายสี่สี่ไปแล้ว เพราะปัจจุบันนี้สายสี่ สายสายสี่สี่ได้ยุติให้บริการไปเรียบร้อย สาย สี่สี่ดิ เจอทีสี่ สี่ห้า สี่ถึงสองก็มีสี่สี่ เออมีมี เอ็มดีสายดีถึงสองถึงสองเอสี่สี่เบอร์หนึ่งก็มีรุ่นใหม่ของซามาอิมเบิร์ด ขีดห้า ขีดสี่สี่เบอร์แปด ขีดห้าหก เบอร์สี่ห้า เบอร์สี่สี่เบอร์สิบเก้าเบอร์เก้า สี่สี่หนึ่งสองสอง สายเปย์สามหกหนึ่งสองสอง หนึ่งสองสองเบอร์สิบแปดดิสี่สี่เบอร์สิบแปด แต่แปดเขาซิ่งตำนาน หนึ่งสองหก